จะลองทำคล้ายๆท้องฟ้าที่มีสีส้ม เหมือนพระอาทิตย์จะตก จะใช้สีส้มเป็น จะใช้สีส้มเป็นหลัก แต่สีพวกนี้พอลงไปแล้ว เมื่อมันผสมกันแล้ว มันก็จะไม่เป็นภาพอย่างที่เราเห็นตอนนี้แล้วค่ะ มันก็จะเปลี่ยนไป ตามธรรมชาติของเขา เขาจะเป็นอะไรเราก็ยังไม่รู้เหมือนกัน เรามีหน้าที่เพียงแต่เพียง หย่อนสีลงไปบนเฟรม แล้วเดี๋ยวเขาก็ทำหน้าที่ของเขาเอง ด้วยน้ำ และอากาศ ที่จะทำให้ ให้น้ำเนี่ยมันระเหย แล้วมันก็จะเกิด สิ่งที่มันเป็นธรรมชาติของเขาเอง แล้วขณะนี้มันจะเริ่มมีมีการที่เข้าผสมผสานกันสวยงาม บนบนเฟรม มันจะเริ่ม สีจะวิ่งเข้าหากัน เราทำอะไรโดยที่ไม่ต้องคิดอะไรมาก เราให้ธรรมชาติจัดการ ให้เขาผสมผสานกันเอง เริ่มจริงๆตอนทำงานเนี่ยเป็นคนชอบเป็นคนชอบงาน calligraphy ของจีน ก็งานส่วนตัวที่ทำก็มักจะเป็นพวกขาวดำ ก็จะเป็นเป็นเชิง abstract แต่ต่อมาก็มีการทำ painting ที่มีสีด้วย และสุดท้ายมาตรงนี้นะปัจจุบันเนี่ยอย่างเช่นชิ้นที่กำลังทำเนี่ยก็คือการให้อิสระกับสีที่เราลงไป ถ้าเปรียบเทียบเหมือนเป็น stroke แต่เป็นเหมือน stroke ของธรรมชาติที่เราเทสีลงไป แล้วเดี๋ยวอาจจะมีบางตอนที่รู้สึกว่าอยากจะเอามือเข้าไปจัดการกับเขา แต่ชิ้นนี้ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ค่อยให้เราทำอะไรเขามาก รู้สึกลงมาแล้วเขาเขากำลังสวยๆ ขณะนี้ฝนตก เลยจะเขียนบทกวีฝนตก ก็อย่างเงี้ยมันก็มีความเป็นกึ่งกึ่งความเป็นจริงเข้ามานะคะ บทกวีมันก็เป็นมีบรรทัดของมันนะกวีกวีไทยมันก็จะเป็นเส้นอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นกวีจีนมันก็จะเป็นเส้น อีกแนวหนึ่งแล้วนี่เราเหมือนกับเขียนกวีกวีภาษาไทย บทกวีภาษาไทยนะคะ ขณะนี้ฝนกำลังตกเราก็จะ ใช้สกรีนสีที่ เป็นสีเย็นๆ สมัยทำงานแต่ก่อนเนี่ยจะค่อนข้างจะมีรูปทรงของทีแปลงเนี่ย บนพื้นขาวเช่นอารมณ์แบบนี้สโตรกควรจะเป็นอย่างไรอย่างเช่นความเด็ดขาดอย่างเงี้ย เราควรจะสโตรกเดียวคือต้องเหมือนสมาธินิดนึงแล้วก็ทำลงไป แต่พอต่อมาเรามีเล่นเรื่องสีเขียนเป็นเหมือนเรานึกถึงทุ่งดอกไม้หรือก้อนเมฆเราก็มีเล่นสีเข้ามาแต่มันยังมีทีท่าของสโตรกตรงนั้นอยู่เรายังใช้แปรง ใช้แปรงอยู่แล้วมาถึงตรงนี้ปัจจุบันเนี่ยที่มาทำ painting ขนาดนี้ อยากจะนึกถึงเรื่องของท้องฟ้าของเมฆเพราะว่าทำชุดเกี่ยวกับพิราบ พิราบซึ่งเขาจะสัมผัสกับ สิ่งรอบตัวเขาก็หมายถึงคนเราเนี่ย ชีวิตเราต้องสัมผัสกับ ปรากฏการณ์ต่างๆปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นจาก ในใจเราเองกับปรากฏการณ์ที่เป็นผลกระทบมาจากข้างนอก สิ่งเหล่านี้เนี่ยจะทำให้ เกิดภาพของสิ่งที่ประกอบเนี่ย ไม่คงที่ แปรเปลี่ยนไป การมีสติการทำใจให้นิ่งภาวะที่ว่า มีสติแล้วก็สามารถที่จะ control ใจได้เพราะทันทีที่เราเรามีสติเรานิ่งได้เนี่ยเราก็จะ control ฝีแปรงได้ตอนที่เรา ประสบเหตุการณ์อะไรเราจะบ้าคลั่งไปพักหนึ่ง แต่พอเรามีสติปั๊บเนี่ยสามารถจะเอาตรงที่ที่เรารวบรวมสติเรานิ่งได้เนี่ยมาเกิดภาพภาพหนึ่งขึ้นมา อันนั้นคือผลดีมากๆเลยแล้วเราก็มีความสุขว่าการกรองความรู้สึกว่า หดหู่บ้าคลั่งเสียใจเนี่ยแต่สกัดมาเป็นภาพบน บนพื้นขาวได้ด้วย ฝีแปรงสีดำเนี่ยแล้วมันก็ชัดเจนเลยที่สุดแล้วมนุษย์เราก็มีอะไรมากมายหรอกมีแค่สุขทุกข์ มีสติ แต่พวกเราจะโชคดีที่ว่าเราสามารถที่จะ เอาตัวนั้นมากลั่นเป็นสิ่งที่เป็นรูปธรรมได้ก็ถือว่าเป็นความโชคดี จิตรกรรมหมึกดำภาพพิมพ์หินนะคะ เอ่อเป็นการแสดงเดี่ยวครั้งแรกชุดนั้นให้ชื่อว่าชุดถ้อยความเป็นถ้อยความหรือถ้อยคำที่ชัดเจนที่ไม่ต้องมี อะไรรุงรัง เสมือนกับว่าเรามีความคิดความรู้สึกต่อเหตุการณ์รอบตัวมากมายแต่เราสกัดหรือตัดสิ่งที่รุงรังนั้นออกไปฉะนั้น statement หรือถ้อยความในชุดนี้ก็คือความกระจ่างชัดเจนไม่ว่าจะเป็นนามธรรมอะไรอะไรก็ตาม งานชุดดอกไม้หินฤดูกาลเป็นการพิจารณาสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะธรรมชาติรอบตัวเราถึงความเป็นไปที่เป็นไปโดยธรรมชาติในแท้จริงอย่างฤดูกาลซึ่งจะเปลี่ยนจากฤดูร้อนสู่ฤดูฝนหรือฤดูหนาวแล้วก็ตามทุกอย่างจะเป็นไปในลักษณะที่โอเวอร์แลปกันจนกระทั่งทีเราไม่รู้สึกตัวเลยฉันใดก็ฉันนั้นก็เหมือนดอกไม้ที่เราว่ามันสดอยู่ณขณะนี้ถึงเวลาเขาก็ต้องเหี่ยวแห้งไป ซึ่งก็เป็นสัจธรรมง่ายๆเหมือนกับชีวิตมนุษย์เราที่ต้องมีการแปรเปลี่ยนไปเป็นการเพ่งพิจารณาธรรมชาติในแง่ที่ว่าแง่งามเป็นแง่งามของความเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติ ในงานชุดสาระจากหินนี้ ก็บอกชัดเจนอยู่แล้วนะคะว่า เราได้เรียนรู้สาระที่ ดีเอื้อต่อความเข้าใจชีวิตเราเนี่ย จากหินนี่เองนะคะตอนนั้นจำได้ว่าไปเที่ยวน้ำตกแห่งหนึ่งทางอีสานซึ่งฤดูนั้นน้ำแห้งหมดละฉะนั้นหินกรวดต่างๆเนี่ยก็จะกลายเป็นคือไม่มีน้ำอยู่ละเราสามารถเดินเข้าไปในในแอ่งหินได้แล้วจะเห็นหินก้อนเล็กก้อนใหญ่กลาดเกลื่อนที่น่าสนใจคือไปเจอหินที่อยู่ในรอยแยกของของหินของแท่นหินก้อนใหญ่ทีหนึ่งแล้วเราก็สนใจว่าในหลืบในผาเนี่ยมันยังมีอะไรมากมายที่ซ่อนเร้นอยู่มากมายที่เราเราเองก็เข้าไปไม่ได้หินเนี่ยเป็นสิ่งที่แข็งแกร่งมากแล้วแต่ความจริงเขาก็มีการเสื่อมสลายเขาก็กร่อนไปจากน้ำจากลมได้เหมือนกัน นี่คือสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากสาระจากหินก็เลยนำรูปทรงหินเนี่ยเอามาทำเป็นผลงานศิลปะโดยที่ใช้ภาพพิมพ์โมโนปรินต์กระดาษภาพพิมพ์โมโนปรินต์เนี่ยไปหุ้มเขาอีกทีหนึ่งเหมือนกับอาศัยหินเนี่ยเป็นแบบ ก็เหมือนกับว่าเราอาศัยหินเนี่ยเป็นตัวบอกเล่าถึงสัจธรรมของ สิ่งต่างๆที่เนื้อแท้เนี่ย มีความแปรเปลี่ยนตลอดเวลา ในงานช่วงนี้เป็นการรวบรวมงานตั้งแต่ปี สามสี่ ถึง สามหก งานแสดงงาน สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะคะ หลักๆก็คือนำผลงานที่มีความรู้สึกสะเทือนอารมณ์กับเหตุการณ์พฤษภา สองห้าสามห้า ภาวะวิกฤตของสังคมไทยที่หลังเหตุการณ์ สองห้าสามห้า ประชาชนรู้สึกว่าสะเทือนใจกับเหตุการณ์ครั้งนั้นมาก โดยเฉพาะกรุงเทพซึ่งเป็นพื้นที่ที่เกิดเหตุการณ์พฤษภาธมิฬนะคะ เลยมีผลงานที่ตามมาอีกนอกจากธงพฤษภาแล้วก็จะมีชุดภาพลักษณ์กรุงเทพ ภาพลักษณ์เจ้าพระยา ซึ่งสะท้อนสภาวะของ จิตใจของคนในกรุงเทพนะ คนลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา โดยเฉพาะในเขตกรุงเทพเนี่ยเรารู้สึกว่า ไปที่ไหนก็ตามช่วงนั้นบรรยากาศคือมีการวิพากษ์วิจารณ์สังคมการเมืองกันมาก และประกอบกับช่วงนั้นเนี่ย จะมีเหตุการณ์โรงงานทำตุ๊กตาที่มีไฟไหม้แล้วก็มีมีคนตายมากมาย ก็นึกถึงว่าเศรษฐกิจก็ย่ำแย่แล้วนะ มีความรู้สึกว่าสะเทือนใจ เสมือนว่า ทำให้ทุกอย่างไม่มีการเติบโต ก็เลยคิดถึง ดักแด้ในรังไหม ไม่มีโอกาสที่จะมาเป็นผีเสื้อได้ ก็นึกถึงแรงงานคนงานนะคะ ที่ทำงานได้ค่าแรงก็ไม่เท่าไหร่ แล้วก็พอเวลาเกิดไฟไหม้เนี่ย ปรากฏว่า ออกมาจากโรงงานไม่ได้ ก็ถูกไฟคลอกตายกันเยอะเลยนะ ผู้หญิงคนงานบางคนตั้งท้องด้วย อะไรเหล่านี้เหตุการณ์ที่เราได้รับจากสื่อเนี่ยมันสะเทือนใจ มันต่อเนื่องจากตั้งแต่พฤษภาสามห้าแล้ว ในงานชุด ผืนดินแผ่นดินไทย เกิดจากความรู้สึกที่มีต่อเหตุการณ์ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ที่เป็นยุคที่เกิดวิกฤตรุนแรง ซึ่งเป็นผลสืบเนื่องมาจากตั้งแต่ตอนพฤษภาธมิฬสามห้าแล้วนะคะ สี่สิบ นี่มีความตกต่ำของครัวเรือนชนระดับต่ำจากกลางลงไปเนี่ยลำบากมาก เหตุการณ์ที่พ่อวางยาสลบให้ลูกๆและเมีย ยิงคนในครอบครัวตายด้วยมือตัวเองของพ่อแล้วสุดท้ายก็ยิงตัวเองตาย หรือผู้เล่นหุ้นเนี่ยฆ่าตัวตายนะ มันเกิดจากสภาพเศรษฐกิจ ตอนนั้นก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ว่านั่นคือความผิดพลาดในการบริหารบ้านเมืองทางด้านเศรษฐกิจของของผู้ผู้นำประเทศบางทีเราไม่อยากเสพข่าวเหล่านี้แต่ข่าวนี้ก็เข้ามาผ่านหูผ่านตากันทุกๆวันเราทำอะไรไม่ได้นอกจากรู้สึกว่า แสดงออกได้ก็โดยงานศิลปะของเรานี่แหละก็เลยทำชุดงานผืนดินแผ่นดินไทยแล้วก็มีชิ้นที่ค่อนข้างจะถูกใจตัวเองเหมือนกันเป็นงานที่ทำสนุกขึ้นมา โดยที่เอาเศษอิฐเศษปูนในงานในสถานที่ก่อสร้างนะคะเอามาเรียงกันว่าเป็นขายมือขายตีนโดยการที่เอา มือของลูกคนงานเท้าคนงานเนี่ยเอามาจุ่มสีแล้วให้เขาเหยียบเหยียบบนเศษอิฐเศษปูนอะไรเหล่านี้มาวางแล้วก็ขายมือขายตีนในราคาถูก ในบางช่วงก็จะกลับมาสู่การแสดงออกในเรื่องของความ รู้สึกของมนุษย์ธรรมดาธรรมดานะฮะอย่างเช่นงานชุดบทเพลงแห่งปรารถนา ซึ่งทำในช่วงเวลาใกล้เคียงกับชุดชุดกรีดบทเพลงแห่งปรารถนาค่อนข้างจะเน้นไปในเรื่องของอารมณ์ของความความรักความเสน่หาหรือว่าอารมณ์ของมนุษย์ ผลงานชุดกรีด เป็นผลงานรูปแบบนามธรรมที่ใช้ เทคนิคการเพ้นท์ด้วยการบีบสีออกจากหลอดเป็นเชิงแอบสแตรกแล้วสีนี้คือสีแท้ๆที่ไม่มีการผสมอะไรทั้งสิ้นไม่มีการเจือน้ำทั้งสิ้นคือให้สีแสดงตัวตนอย่างเข้มข้น คือเปรียบเสมือนเวลาที่เราตัดสินใจแล้วที่เราจะกรีดใจตัวเองดูใจตัวเองว่าเราต้องมีความยุติธรรมกับตนเองด้วยซึ่งหมายถึงเมื่อเรามีความยุติธรรมกับตนเองนั่นหมายถึงเรามีความยุติธรรมกับผู้อื่นสิ่งอื่นรอบตัวด้วย ชุดกรีดนี่คือเน้นที่การ พิเคราะห์พิจารณาตนเองคือกรีดเข้าไปในใจตัวเอง โดยที่ไม่ต้องประนีประนอมและไม่มีการกล่าวโทษ อะไรอะไรบุคคลใดหรือสภาวะข้างนอกเลยเป็นการที่ กระตุ้นใจตัวเองว่า ที่สุดแล้ว เราน่าจะมานั่งพิจารณาตนเองน่าจะถูกต้องกว่า คือการกรีดเข้าไปในใจตัวเอง ผลงานในชุดกัญญาสนทนากับกัญญา ก็เป็นสิ่งที่สืบเนื่องมาจากการพิจารณาเหตุการณ์บ้านเมือง เสมือนว่าเราพูดคุยกับใครก็ ไม่รู้สึกวางใจ ไม่ปลอดภัย เราจะไปแสดงปฏิกิริยาโต้ตอบ ในทางที่ ขัดต่อกระแส ที่บ้านเมืองกำหนดเนี่ยก็ดูเหมือนจะอันตราย เลยมีความคิดอันหนึ่งขึ้นมาว่าเออที่สุดแล้วนะ เราก็คงจะต้องคุยกับตัวเราเองนั่นแหละ ปลอดภัยที่สุดดังนั้นผลงานชุดนี้เนี่ยก็นำฝูงพิราบฝูงใหญ่มาอยู่ที่กลางห้องแสดงแล้วก็จะมีงานที่เป็นใช้ image ของพิราบในอากัปกิริยาต่างๆเนี่ยมาประกอบด้วย พร้อมกันนั้นก็นำผลงานที่เคยทำเกี่ยวกับเรื่องของการวิพากษ์การเมืองคือมีพฤษภาธมิฬเนี่ยมาร่วมแสดงด้วย มีงานโคคูนชิ้นใหญ่ ซึ่งเปรียบเสมือนดักแด้ที่ไม่มีโอกาสเป็นผีเสื้อ ก็มาร่วมอยู่ใน นิทรรศการกัญญาสนทนากับกัญญานี้ด้วยเพราะว่าทุกชิ้นทุกแนวคิดของงานที่นำมารวมในนิทรรศการครั้งนี้ อยู่ใน ถ้อยความที่ ไปในทิศทางเดียวกันเพียงแต่ทำคนละยุคสมัย เหตุการณ์ผ่านมาตั้ง หลายสิบปีแล้วดูเหมือนบ้านเมืองเรามันก็ไม่มีอะไรที่จะเปลี่ยนแปลงมากนักยังมีการ แบ่งฝักแบ่งฝ่ายประชาชนแบ่งฝักแบ่งฝ่ายประชาชนทะเลาะกันประชาชนใช้พื้นที่สนามหลวง ฝั่งเหนือฝั่งใต้ ทั้งทั้งที่เป็นคนไทยเหมือนกัน ก็เลยเปรียบเทียบว่า พิราบที่อยู่บนต้นมะขามรอบๆสนามหลวงเนี่ย มันก็คงจะเบื่อนะฮะ มันดูประชาชนคนไทยเรามาทะเลาะมันคงจะเบื่อเหมือนกัน ก็เลย ทำพิราบฝูงหนึ่งขึ้นมาซึ่งแท้จริงก็คือคนไทยนั่นเองนั่นแหละ คืออยากจะเห็นคนไทยเนี่ยมาสมานฉันท์กันมาร้องรำทำเพลง นะมา มีความสุขร่วมกันมากกว่าที่จะมาทะเลาะเบาะแว้งกัน ฉะนั้นในผลงานชิ้นใหญ่ที่อยู่กลางห้องแสดงคือชื่อว่า พิราบไทยพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เมื่อไหร่จะไม่พิราบเสียทีคือไม่ไม่ต้องพิราบลำพันละเราน่าจะมาอยู่กันแบบรื่นเริงมากกว่าก็เป็นพิราบสีขาวที่จะจัดเรียงโดยมี แผ่นกระจกพลาสติกสีสันต่างๆซึ่งก็ไม่ไม่พ้นที่จะเป็นสีน้ำเงินสีแดงแล้วก็สีใสๆเหมือนแล้วก็มีสีเหลืองด้วย เอามาจัดเรียงแล้วให้ ไฟเนี่ยสปอตไลท์น่ะส่องไว้ที่แผ่นกระจกแล้วแผ่นกระจกนี้ สีของแผ่นกระจกก็จะไป สะท้อนไปฉาบบนตัวนกสีขาว ก็จะเกิดภาพของสีสันที่สวยงามนั่นคือจินตนาการหรือความหรืออุดมคติของตัวเองที่อยากจะเห็น คนไทยหรือพิราบไทยเนี่ย มีความสวยงามมีสีสันที่แสดงถึงความสนุกสนานร่าเริงมากกว่าที่จะสอบไปในทางที่ หม่นหมอง เป็นทำนองนั้นค่ะ ในช่วงเวลาใกล้เคียงกันกับนิทรรศการเดี่ยวกัญญาสนทนากับกัญญาในปีเดียวกันนั้นก็ได้นำพิราบ มาติดตั้ง ที่หอศิลป์กทมเป็นลักษณะแสดงร่วมในนิทรรศการรอยยิ้มสยามได้ปรับเนื้อหา สร้างความหมายใหม่ให้พิราบคือเป็นพิราบนักสังเกตการณ์อยากจะให้ พิราบ หรือคนไทยเนี่ยหรือกระทั่งตัวเองเนี่ย ได้ไตร่ตรองวางสถานะตนเองให้เป็น ผู้ที่สังเกตการดูทุกอย่างอย่างรอบคอบดีกว่าที่จะถลำเข้าไปในเหตุการณ์ใดๆซึ่งบางครั้งเป็นเหมือนบ่วงล่อที่ทำให้เราต้องเพลี่ยงพล้ำฉะนั้นในชุดนี้ชุดพิราบกับบันไดที่ไปติดตั้งที่ผนังโค้งของหอศิลป์กทมชั้นเจ็ดปรับผนังโค้งนี้ให้เปรียบเสมือนเป็นท้องฟ้าแล้วก็นำบันไดบันไดเหล็กธรรมดานะคะแต่ทุกอย่างจะเป็นสีขาวหมดเพราะพิราบเราก็ขาวอยู่แล้วมีบันไดเหล็กอันเล็กอันใหญ่เรามาพ่นสีขาวให้หมดเลยเราน่าจะอยู่ในที่สูง ที่จะมองเห็นเหตุการณ์ความเป็นไปเบื้องล่างได้ชัดเจน มากกว่าที่เราจะไปคลุกอยู่ตรงที่ ชุลมุนวุ่นวายนะฉะนั้นงานชุดนี้ก็อาจจะมีสองชื่อนะคะมีพิราบและบันไดกับพิราบนักสังเกตการณ์สังเกตดีว่าจะมีพิราบตัวหนึ่งอยู่ในตำแหน่งที่สูงที่สุดนั่นคือนั่นคือตัวตัวเอกนั่นคือสิ่งที่จะบอกว่าเราควรจะเป็นผู้สังเกตการณ์ ดูทุกอย่างให้เข้าใจ ดูทุกอย่างให้ชัดเจน อันนั้นคือสิ่งที่เราควรจะกระทำในท่ามกลางความ ชุลมุนวุ่นวายหรือปรากฏการณ์ที่มัน เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอนิทรรศการเชิดชูเกียรติที่ได้ดำรงตำแหน่งศาสตราจารย์ ซึ่งคณะจิตรกรรมได้มอบให้ ครั้งนั้นก็ เป็นการรวบรวมผลงานในอดีต จนถึงณเวลาที่ได้รับตำแหน่งนี้นะคะไม่ไม่มีไม่มีงานใหม่เลยนะคะเป็นการรวบรวมงานถึงณเวลาปัจจุบันไม่ได้สร้างงานใหม่เพื่อเอาไปประกอบทั้งสิ้น เป็นการนำผลงานมาเรียบเรียง ร้อยเรียงให้ผู้เข้าชมได้เห็น การเดินทางของการทำงานศิลปะของตนเอง ซึ่งในครั้งนั้นก็ได้เขียนถึงแนวคิดประสบการณ์การทำงานที่ได้ผ่านเหตุการณ์ต่างๆทั้งประสบการณ์ชีวิตส่วนตัวประสบการณ์ที่เราได้ร่วมอยู่กับ สังคมผู้อื่นต่างๆที่มีความรู้สึกต่อเหตุการณ์บ้านเมืองจนกระทั่งมาตกผลึกเป็นความได้คิดไตร่ตรองในที่สุดแล้วถ้าหากว่าเราได้นำผลงานมาร้อยเรียงเนี่ยก็จะเห็นชัดว่าตัวเราเองเนี่ยก็ได้เดินทางมาในวิถีทางที่ค่อนข้างจะมีความชัดเจนคือตกผลึกอยู่ที่การมุ่งมั่นที่จะให้ความเที่ยงธรรมยุติธรรมกับกับทุกๆชีวิตที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเรา ผลงานชุดปีแห่งกาลเวลาหรือ Wings of Time เป็นผลงานที่มีการนำผลงานเก่า มาแสดงด้วยส่วนหนึ่ง เปรียบเสมือนการย้อนดูอดีตอย่างย่อๆ แล้วก็มีงานใหม่คือชุดปีแห่งกาลเวลา ซึ่งจะใช้พิราบในความหมายใหม่ ซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับการเมือง ไม่เกี่ยวข้องกับการเรียกร้อง ไม่เกี่ยวข้องกับการที่จะไปสร้างความหมายในเชิงกระตุ้นเร้าให้คนไทยคิดอย่างนั้น หรือว่า ส่อไปในทางที่วิพากษ์วิจารณ์การเมืองใดๆทั้งสิ้น พิราบในชุดนี้พิจารณาดูแล้วเนี่ยมีประมาณก็ครึ่งหนึ่งของนิทรรศการครั้งนี้นะคะ เป็นพิราบที่มุ่งที่จะบอกเรื่องราวของตัวเราเองนั่นเอง ในฐานะที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยที่สุดแล้วสิ่งที่เราน่าจะให้ความสนใจก็คือการสนใจตัวเราเองต่างหาก สนใจภาวะจิตเรา สนใจในการที่จะพัฒนาจิตใจตัวเองให้อยู่ในระดับที่น่าจะเป็น ก็คิดว่าได้ใช้พิราบสื่อสารนัยยะอุปมาอุปไมยที่ได้ผลน่าพอใจพอสมควรสำหรับตนเองนะคะ แล้วก็ได้มีการนำกระจกมาเป็นภาพสะท้อนใช้ประกอบในในพิราบในผลงานชุดใหม่นี้มากทีเดียว โดยเฉพาะพิราบตัวใหญ่เป็นเป็นงานสองมิติ มีความสูง สี่เมตรยี่สิบ แล้วก็ตัวยาวก็ประมาณ ห้าเมตรหกสิบ เป็นสองมิติ แล้วก็มีนำเอากระจกไปติดในบางส่วนของพิราบนี้ด้วย นั่นก็คือเป็นการบอกเจตนาว่าณบัดนี้เรากำลังส่องดูใจเราเองอยู่ ส่องดูทุกก้าวเดินของเราด้วย ซึ่งนำกระจกไปติดตรงช่วงตีนนก แล้วก็ช่วงของตัวนกนั่นคือในระดับที่ผู้ดูก็จะเห็นหน้าตัวเองในกระจกนั้นด้วย ในในตัวนกพิราบตัวใหญ่สองมิตินั้น แฝงนัยยะว่าให้ส่องใจตัวเอง นั่นคือจุดหมายที่ทำอยู่ในปัจจุบัน ซึ่งก็พอใจในระดับหนึ่งค่ะ